สวัสดีค่ะร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพาลูกค้ามาดูกับเครื่องโรยเมล็ดค่ะตัวนี้เป็นแบบสองช่องโรยนะคะยี่ห้อ YANMAR ค่ะ อ่า นี่ก็จะเป็นสภาพโดยรอบนะคะไฟตัวนี้เป็นไฟร้อยสิบอยู่นะคะเป็นไฟญี่ปุ่น
ครับผม
นี่ค่ะมีอันนี้ใส่ดินนะคะส่วนช่องนี้ใส่ เมล็ดค่ะ
เออ
เดี๋ยวเราลองมาดูการทำงานเบื้องต้นของเครื่องกันเลยค่ะ
น้องจะเอามาทำก่อนหรือว่าซื้อตู้อ่ะไอ้ต๊อบบอกว่าต้องแปลงใช้เวลาวันหนึ่ง นี่พี่ให้แค่น้องที่จะซื้อตู้
แล้วก็ใส่ถาดไปทางด้านนี้นะคะ อ่า ก็จะลำเลียงไปเรื่อยๆค่ะ พอมาถึงช่องนี้นะคะก็จะเป็นช่องสำหรับ โรยดินค่ะ ปรับระดับได้นะคะ
หน้า หน้ามันรับแสง
โอเคอันนี้เราก็จะปรับเป็นปริมาณ เท่านี้แหละนะคะ
ผมเจอรถที่มันเก็บเศษเหล็กเก็บขวดพลาสติก
เนี่ยค่ะก็เป็นการทำงานเบื้องต้นนะคะสำหรับลูกค้านะคะถ้าสนใจก็สอบถามทางร้านเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าถ้าชอบคลิปช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะขอบคุณค่ะ